Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Talonpaitour Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Naka Island Phuket ซึ่งก็คือมาถึงก็คือฝนไม่ได้มาถึงฝนตกตั้งแต่ยังไม่ออกเรือมาออกเรือก็ฝนตกจ้ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปตีฆ้องก่อนครั้งที่หนึ่งคือมาที่เนี่ยมันจะต้องตีฆ้องทั้งหมด3ครั้งนะคะ แต่ว่าพอมาถึงก็คือ1ครั้งก่อนเพื่อปลุกพญานาคนะคะไป หนักนะเนี่ย หนา อันนี้ตีครั้งแรกเพื่ออะไร
เป็นการทักทายครับ แล้วก็ครั้งที่สองเดี๋ยวขอพรได้เลย
อ๋อ
ขอให้ถูกหวย โอเค
กลับไปก็คือรางวัลที่1แล้ว
ครับ ต้องมาอีก <laughs> ได้ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญผู้ชายด้วยครับ
ลำดับต่อไปนะคะพี่เบนก็ต้องตีจ้ะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไป room tour นะคะ ห้องที่เราพักก็คือ Type Sea View Pool Villa มาก็มาถึงห้องนะคะ ด้านหน้าห้องเลยอ่ะเขาก็จะมีเป็นแบบว่า อันนี้จะเป็นบอกสถานะของเราคือแบบอันนี้สามารถเข้าไปให้แม่บ้านเข้าไปได้ หรือว่าเป็นรูปหลับตาก็คือแบบห้ามรบกวนนะจ๊ะ เปลี่ยนเป็นอันนี้ไว้ ส่วนวิธีการกดสั่นกระดิ่งกดกระดิ่ง ก็เป็นทำอย่างนี้ ตึงตึง ไปเดี๋ยวพาเข้าไป ดูข้างในกัน มาค่ะ นี่ทุกคนเข้ามาก็คือแบบ วิวแบบนี้เลย นะคะแต่คือตอนนี้ก็คือฝนมันตกอะวันนี้ฝนตกตลอดเลย ตรงนี้ก็จะสามารถเดินไปที่ตรง สระว่ายน้ำได้นะคะ แต่เราจะพามาดูห้องก่อน โอเค เข้ามาถึงนะคะ ก็จะเจอกับห้องนอนก่อนเลยอย่างแรก ซึ่งห้องนอนก็หันออกไปเจอวิวทะเลเลยแบบปังๆมากนะคะ ด้านหน้าเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นที่นั่งชิลทำงานต่างๆ คือตรงนี้ก็คือแบบถ้ามันนั่งทำงานตรงนี้แล้วทำงานอยู่เงยหน้าขึ้นไปเจอทะเลคือแบบฟินมากอ่ะ แล้วก็มีทีวีต่างๆนะคะ ดีมากทุกคน ส่วนห้องน้ำอ่ะเขาก็จะแยกจากห้องนอนไปเลยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างนอกโน้น ส่วนตรงนี้เป็นมินิบาร์นะคะ ไปห้องน้ำ ห้องน้ำเขาจะเป็นแบบ Open Air ไม่ใช่ Open Air คือมันจะไม่มีแอร์เข้ามานะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชักโครกอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เขาก็จะมีความหรูหราหน่อยเพราะมันเป็นแบบ luxury อะเนาะ คือ The Naka Island อะมันจะเป็น The Luxury Collection ซึ่งจะเป็นของเครือ Marriott นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนในส่วนของอ่างล้างหน้ามีแยกเป็น his her เลยนะคะ แล้วก็มีเตารีดให้ด้วยนี่ที่แขวนเสื้อผ้าเตารีดก็คือจริงๆเขาวางอยู่นั้นแต่ว่าเอาออกมาใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็น shower ค่ะ ซึ่ง shower ของเขาอ่ะ ห้อง shower มันสามารถที่จะทำเป็นซาวน่า steam ได้ด้วยนะคะดีงามนะ แล้วก็ด้านนอกตรงนู้น อ่ะ เปิดให้ด้านนอกตรงนู้นนะคะ เดินไปตรงนี้จะเป็นในส่วนของอ่างนะคะ คือตรงนี้สวยงามมากเลยอะ แล้วก็ประตูตรงนู้นก็สามารถเดินออกไปสระได้จ้ะ ในส่วนของ Pool Villa Sea View Sea View Pool Villa ของ The Naka Island นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ห้องดีมากเลยนะเอาจริง ทุกคน ตอนนี้ก็คือเวลาแบบใกล้ช่วงที่พระอาทิตย์จะตกใช่ไหม บรรยากาศดีมากแนะนำให้มาถ่ายรูปตรงสะพานของ The Naka Island นะคะ คือสะพานตอนที่เราลงเรือแล้วก็เข้าไปอ่ะ มันจะแบบถ่ายออกมาแล้วสวยมาก แล้วตอนนี้ก็คือรอพระอาทิตย์ตกอยู่นะจ๊ะ แล้วคืออากาศดีมาก ลมดีมากแบบ สบายชิลมากอะแก ทุกคนคะ และตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารไมกิวจ้า ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็คือแบบเต็ม10ไม่หักเลย ดูฟ้าข้างหลังสิทุกคน Vanilla Sky ที่แท้ทรูนะคะ แล้วก็บรรยากาศห้องอาหารแบบดีมาก โอ้ยประทับใจ มื้อนี้ <laughs> ฝนไม่ตกแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ เป็นโต๊ะที่เรานั่งนะคะ ให้ดูฟ้าอีกทีหนึ่ง สวยอ่ะ รัก ทุกคนคะ ณ ตอนนี้ <laughs> จะขำทำไมก่อน อาหารมาครบแล้วจ้ะทุกคน ก็คือแบบน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะกินแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฟ้าก็คือเริ่มไปแล้ว เราก็ต้องตั้งใจทานข้าวกันต่อไปจ้ะ ไป Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่ The Naka Island นะคะ เช้านี้มาทานข้าวกันค่ะที่ห้องอาหารต้นไทร ซึ่งเมนูของที่นี่เขาจะเป็นแบบไลน์บุฟเฟ่ต์นะคะ ตักได้เลยเต็มที่ แล้วก็เมนูเยอะมาก มีแบบก๋วยเตี๋ยวให้เราเลือกแบบว่าเครื่องเอง แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครมานะคะ ห้ามลืมกินนี่เลย Egg Benedict ซึ่งมันเป็น signature dish ของที่ The Naka เลยนะคะ อร่อยมากเลย โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะรอเช็คเอาท์แล้วก็นั่งเรือกลับฝั่งภูเก็ตนะคะ ในส่วนของ The Naka Island ก็คือนั่งเรือออกจากฝั่งมาประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเองขึ้นเรือที่อ่าวปอแกนนะคะ โอเคสำหรับทริปนี้นะคะ 3 วัน 2 คืนจ้ะ จบจ้า เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ถ้าใครสนใจมา The Naka Island นะคะ ลองเข้าไปดูโปรโมชั่นต่างๆในเพจ Facebook ของโรงแรมได้เลยนะคะ จะบอกว่าแบบที่นี่ก็คือเต็ม10ไม่หักจริงๆดีดีทุกอย่างเลยนะ โอเค ทริปนี้บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ บาย